สวัสดีครับพบกับผมหมอหยุ่นในการพยากรณ์ดวงรายวัน ซึ่งคลิปนี้ก็เป็นดวงของผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่ สิบสี่ มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังขอบคุณการกดติดตามกด ซับสไครบ์ เป็นกำลังใจให้ผมหมอหยุ่นนะครับขอบคุณในการกดแชร์กดไลค์ขอบคุณคำคอมเมนต์ การพยากรณ์ดวงนั้นเป็นดวงกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาจึงอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างหรือว่าจะไม่ตรงกับดวงผู้ใดเลยก็ได้ขอให้ทุกท่านโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับคำพยากรณ์ใดที่ออกมาดีก็ขอให้เป็นพลังเป็นกำลังใจของท่านนะครับส่วน คำพยากรณ์ใดที่ออกมาไม่ดีก็ให้ใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาทนะครับขอบคุณครับ ดวงของท่านผู้ที่เกิดวันพุธกลางคืนนะครับดวงประจำวันที่ สิบสี่ มกราคมนี้นะครับ Eight of Cups หนึ่งถ้วย โอกาสใหม่ๆที่จะได้งานซึ่งเป็นงานที่ตนรักงานที่ตนชอบที่ปรารถนาที่อยากจะได้ทำนะครับก็มีเข้ามาให้กับชาววันพุธกลางคืนนั้นได้ทำได้มีข่าวดีๆในเรื่องของการงานที่ทำให้รู้สึกสุข มีความสุขกายสบายใจนะครับหรืออาจจะมีความคิดสร้างสรรค์ใหม่ๆที่ เข้ามาใช้ในการพัฒนางานเพื่อที่จะปรับปรุงให้การงานนั้นมีความก้าวหน้ามากยิ่งขึ้นก็มีแรงบันดาลใจในเรื่องของการสร้างผลงานที่ดีๆนะครับ Four of Swords สี่ดาบ งานอะไรที่เกิดปัญหาขึ้นนะครับที่ทำให้ ไม่เป็นไปอย่าง ราบรื่นดังที่หวังนะครับงานที่สะดุดกลางกันไม่รื่นไหล ก็อาจจำเป็นจะต้องมีการพักนิ่งเอาไว้ก่อนนะครับหรือบางทีวันนี้ก็อาจจะเกิดการเจ็บป่วยในระหว่างของการทำงานได้ ก็อาจจะทำให้ต้องพักงานเอาไว้ก่อนนะครับ Strength การควบคุมกับสถานการณ์ของงาน ที่มีปัญหาให้ต้องอดทนนะครับ ให้ทุ่มเทมากมายนั้นกับการที่จะจัดการกับการแก้ไขปัญหาก็ต้องอดทนอดกลั้นที่วันนี้ต้องเจอกับงานยากๆขึ้นนะครับหรืองานที่มีความท้าทายในเรื่องของความสามารถพอสมควรแต่ก็สามารถที่จะรับผิดชอบจัดการกับงาน และก็อุปสรรคต่างๆเหล่านั้นได้ด้วยดีนะครับ ในเรื่องการเงินก็ หาเงินเก่งนะครับรายได้ มีเข้ามาด้วยความเหนื่อยยาก บางคนนั้นก็อาจจะโชคดีที่ จะได้เกณฑ์ในเรื่องของการได้บ้านได้รถเกิดขึ้นนะครับ แต่ก็เป็นผู้ที่ใช้เงิน ในเรื่องของการ ซื้อของแพงหรือของที่มีราคาสูง ก็อาจจะทำให้วันนี้ต้องจ่ายเงินออกมากเช่นกันนะครับ บางคนวันนี้มีสภาวะการเงินที่ขาดมือขึ้นก็ได้นะครับ แต่ก็ไม่ถึงกับทำให้เดือดร้อน ในเรื่องของความรักนะครับ คนโสดวันนี้ก็มีโอกาส ที่จะได้เจอรักแรกพบขึ้นกับ กับใครสักคนนะครับ หรือบางคนที่ยังไม่ปรารถนาในเรื่องของความรัก ก็อาจจะพักใจนั้นไว้นิ่งๆก่อนสักระยะหนึ่งนะครับ บางคนก็ อาจจะมีสเปคสูงเกินไป ก็อาจจะไม่ค่อยถูกใจใครง่ายๆนะครับ คนที่มีคู่ถ้ามีปัญหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ก็อยู่นิ่งๆในพื้นที่ของตัวเองก่อนนะครับ เพื่อให้ใจนั้นเป็นปกติ แล้วจึงค่อยคุยกัน เพื่อที่จะแก้ปัญหาความรักด้วยกันนะครับ ก็ขอให้ชาววันพุธกลางคืน มีสุขภาพที่แข็งแรงนะครับ มีความสุขกายสบายใจ มีเงินหลั่งไหลเข้ามา การงานที่มีความมั่นคงก้าวหน้านะครับ และก็มีรักที่อบอุ่นนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ